สวัสดีครับทุกคนนะครับ คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะฮะ วันนี้มารีวิวหนังญี่ปุ่นนะฮะ ไปดูมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เรื่องซากนรกไคจู หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ What to do with the Dead Kaiju นะครับผม ก็คือจะเอายังไงดีอะกับซากนรกไคจู ผมซื้อไอเดียนี้ก่อนเลยนะ เพราะว่าปกติเราดูหนังสัตว์ประหลาด หนังแบบปีศาจ หนังแบบว่าพวกแบบก็อดซิลล่าตีกันอะไรเงี้ยนะฮะ ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย จะฝั่งก็อดซิลล่า ชินก็อดซิลล่า หรือ Pacific Rim หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเบ้งๆเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่ง Jurassic World อะไรเงี้ยนะ แต่เราไม่รู้เลยว่าแบบ พอไอสัตว์ประหลาดเหล่านั้นเนี่ย พอมันตายหรือว่าแบบสู้กันจนเมืองถล่มทลายเนี่ย แล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันตายแล้วเนี่ย ซากมันใครเก็บ <laughs> เฮ้ย เราชอบไอเดียนี้มาก เรารู้สึกว่าไอเดียนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจทันทีเลย แล้วยิ่งไปกว่านั้น อย่างก็อดซิลล่าเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมาจากแบบมีพลังจากไอ้กัมมันตภาพรังสีหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าพอไคจูออกมาเป็นลักษณะเนี้ย แล้วเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันจะระเบิดหรือถ้าเกิดว่าตัวมันเองเนี่ย ถ้ามันย่อยสลายมันจะส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั้งเมืองทั้งประเทศ หรือว่ามันจะทำให้แบบว่าแบบร่างกายมันแตกสลายแล้วแบบสารเคมีมันจะระเหยหรืออะไรก็แล้วแต่เรียกได้ว่าเป็นภัยต่อคนที่อยู่ในประเทศนั้นหรือพื้นที่ตรงนั้นนะครับ แล้วจะเอายังไง จะจัดการมันยังไงนะฮะ นี่ก็คือการมาของหนังเรื่องนี้นะฮะ พูดถึงตอนแรกเรานึกว่าเป็นเนี่ย 4-5 คนเนี่ยเรานึกว่าจะเป็นแบบกลุ่มแบบ Dream Team Hero มาช่วยกันเก็บกวาด หรือว่ามาแบบทำภารกิจพิเศษอะไรเงี้ยเพื่อที่จะกำจัดซากไคจู ซึ่งแบบหน้าหนังอย่างที่ผมเห็นแล้วก็ตัวอย่างหนังเนี่ยก็ทำให้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่พอมาดูหนังจริง ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้เลย <laughs> เพราะว่า 50% นะทุกคนเป็นเรื่องราวที่แบบว่าให้ airtime กับครม.อ่ะหรือว่าคณะรัฐมนตรีทั้งหลายอะไรเงี้ยว่าแบบ พวกเราจะเอายังไงกับการจัดการซากไคจูนี้ดีอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะเห็นห้อง war room ของครม.คณะรัฐมนตรีอะไรเงี้ยมีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มีนายกรัฐมนตรีมาสั่งการนะฮะแล้วก็แบบว่าจะเอายังไงดีรวมไปถึงแบบว่าเราจะเห็นมันเล่นอะไรบ้องๆกันอ่ะในแบบอาจจะเป็นการกัดจิกทางการเมืองอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะว่าแบบระหว่างที่ประชาชนกำลังประสบปัญหาอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าพวกยูคือแบบ นั่งสุมหัวแทนที่จะนั่งคิด strategy ต่างๆแต่ว่าพวกคุณเริ่มจากแบบจะให้มันชื่ออะไรดีว่าปีศาจตัวนี้อะไรเงี้ย <laughs> เพื่อปลอบขวัญประโลมใจคนเมืองอะไรเงี้ยแล้วไปแบบให้มันชื่อแบบน่ารักน่ารักอย่างแบบชื่อว่าความหวังหรืออะไรเงี้ยอะไรสักอย่างอ่ะนะฮะเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าอะไรของมันวะอะไรเงี้ยนะฮะไม่ใช่แค่นั้นครับหนังเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างตรงที่ว่าพอเราดูจบเนี่ย เชี่ยนี่มันหนังทดลอง <laughs> เป็นหนังที่มีเงินนะทุกคนเป็นหนังที่สเกลใหญ่ใช้ได้เลยอะแต่ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นหนังทดลองทำไมนะฮะเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยคืออยากจะทำอะไรก็ทำอะซึ่งมันจะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นมากเลยคือแบบว่า เล่าในสิ่งที่ฉันอยากจะเล่าเลยโดยที่แบบว่าคนดูจะตามทันหรือเปล่าไม่รู้แบบว่ามันจะเล่าเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ฉันจะเล่าอย่างเงี้ยแล้วฉันจะตุ้มอย่างเงี้ยเหตุผลมีหรือเปล่าไม่รู้ฉันจะเล่าเอามัน <laughs> คือมันกับคนทำอ่ะนะฮะคนดูมันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คนทำเนี่ยน่าจะมัน <laughs> เราดูแล้วรู้สึกว่า my god นะฮะแบบหลายซีนเราดูแล้วรู้สึกว่าได้เหรออีหยังวะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ณจุดเนี้ยพอเราดูไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเหมือนกับคนทำมันไม่แคร์แล้วว่าอีหยังวะช่างมึงสิมึงตามไม่ทันช่างมึงสิกูจะเล่าอย่างเงี้ยแล้วจะทำไมอ่ะอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าก็เป็นสีสันที่แบบว่าดูแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าญี่ปุ่นมันก็จะมีความแบบเหมือนกับพวกแบบการ์ตูนแบบ feeling แบบหนังไรเดอร์หนังแบบว่าเหมือนฮีโร่กู้ชาติอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ มันก็จะมีหลาย part อะเนาะทั้งฝั่งครม.แล้วก็ฝั่งตัวเอกนางเอกอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเรารู้สึกว่า มันจะกระจายบทไปเยอะมากจนเรารู้สึกว่าแบบตัวเด่นแบบเด่นๆอย่างตัวพระเอกนางเอกเนี่ยมันดูไม่โดดเด่นเลยกลายเป็นว่าครม.แทบจะเด่นพอๆกับพระเอกนางเอกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะฮะตัวละครเยอะจนเราจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยนะฮะชื่อก็จำไม่ได้เลยคือแบบมันเยอะไปหมดแล้วเส้นเรื่องเนี่ยมันมายุบยับไปหมดเลยคือมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะแต่ว่ามันเยอะมันจะเล่าหลายอย่างมากเลยนะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันกระจายบทกันแบบว่าเรียกได้ว่า มันไม่ทั่วถึงอะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าแบบพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มิติตัวละครมันไม่ออกอะไรเงี้ยแต่กันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่แคร์นะครับเพราะว่าเขาก็จะให้จุดศูนย์กลางอ่ะเป็นที่ไคจูว่าจะเอายังไงกับไอ้ไคจูนี้ดีโดยที่มาจากหลาย opinion หลาย มุมมองอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะเป็นความตั้งใจของคนทำก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยหนังมันก็มีบทสรุปที่แบบว่าโอ้พอมันไต่ระดับไปเรื่อยๆแล้วมันจะให้มันมีความ peak กันเนาะปกติหนังมันก็ต้อง peak กันใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันจะสรุปยังไงแต่แบบบทสรุปที่มันจะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้โอเคแน่นอนว่าพอถึงตอนจบเนี่ยมันสามารถเคลียร์ได้ในทางใดทางหนึ่งนั่นแหละไอ้ซากนรกไคจูมันจะต้องสามารถจัดการด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแต่ในวิธีนั้นเนี่ย ผมตกใจเลยฮะคือผมอ้าปากค้างเลยว่าแบบฮะมึงไม่ได้ปูอะไรอย่างนี้มาเลยอ่ะแล้วมึงจัดการอย่างเงี้ยนะ <laughs> แบบเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอได้เหรอแล้วเราระหว่างที่เรามีคำถามเนี่ยในใจอ่ะหนังจบใส่เราเลยจ้า นะฮะให้มันแน่นอนอย่างนี้สิแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ก็ได้เว้ย <laughs> แล้วในแบบไอ้ซากไคจูเนี่ยมันก็ทำให้เรานึกถึงไอ้นี่เหมือนกันประมาณว่าแบบ มันมีมลภาวะไม่พอใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแบบสมมติถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้มันมากหรืออะไรมันมากจะมีแบบคล้ายๆเหมือนเป็นโรคติดต่อด้วยก็นึกถึงมี feeling แบบแบบโควิดหรืออะไรอย่างนี้เหมือนกันนะแต่ตรงนั้นมันจะเป็นแบบโรคแบบอยู่ดีๆแบบเหมือนมีเห็ดงอกมาจากตัวเราอะอะไรเงี้ยแล้วมันจะงอกมาเรื่อยๆไงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีความร้ายแรงอะไรแค่ไหนแต่หนังก็แบบว่าไม่ทันได้เล่าประเด็นนี้ก็รีบไปเล่าประเด็นอื่นละอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบ สุดท้ายอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ ต้องไปดูเองต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะฮะถึงจะรู้ว่าความซ่องแตกของมันนี่ไปได้ขนาดไหนแต่เรียกได้ว่า ประเทศไทยไม่ค่อยมีหนังอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยกล้าทำไปสุดขนาดเนี้ยนะฮะ แต่ญี่ปุ่นเขาก็กล้าทำจริงๆเราก็รู้สึกว่าเนี่ยรอลุ้นกับอีเลโอแยยักษ์อ๋อหรือว่า The Snake มันขนาดนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับไอ้เรื่องนี้ซากนรกไคจูเนี่ยในแง่ production เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ใช้ได้แหละครับแต่ว่าไอ้ตัวเรื่องหรือว่าตัวแบบสิ่งที่เขาจะเล่าอ่ะคือไอเดียดีแต่ว่าตัวการเล่าเรื่องของเขาออกมานี่คือมันเล่าแบบเรียกได้ว่าตามใจฉันมากเลยคือแบบว่า ฉันจะเอาอย่างเงี้ยฉันจะเล่าอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนังที่เรียกได้ว่ามีความบันเทิงในแบบที่เราไม่คาดฝันนะฮะเพราะว่าเราเดาอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะฮะกับหนังเรื่องนี้นะครับแล้วมันจะจบยังไงมันจะสมเหตุสมผลไหมช่างมันนะฮะเพราะว่ามันสะใจคนทำ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมได้รับนะสำหรับการดูหนังเรื่องนี้นะครับก็ส่วนใครจะ enjoy ใครจะบันเทิงหรือว่าใครจะงงตับแตกอีหยังว่าปวดหัวเซ็งกระบาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะฮะ คุณจะไม่มีวันรู้ความรู้สึกนี้เลยจนกระทั่งคุณได้ดูหนังเรื่องนี้ด้วยตัวคุณเองนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดความรู้สึกได้หลายแบบเลยเช่นกันนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นความเห็นของผมเท่านั้นก็อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ดูเองนะครับ ใครที่ชอบรีวิวนะฮะหรือว่าชอบ reaction ต่างๆจากผมนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube หรือว่า Big Napat ใน TikTok นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเล่าเรื่องเกี่ยวกับหนังน่าดูมาเล่าสู่กันฟังนะฮะจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ย เราคิดเหมือนคิดต่างกันยังไงนะฮะส่วนใครที่ดูมาแล้วก็มาเม้นได้นะครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ